แดด
ใช่
เออ
เออนั่น
เขาอยู่กกอกจ้า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะรับต้อนรับ
ฮะ
FC แป๊บหนึ่งก่อน
เอาโถแฟนเขาอยู่เจ้ากองต้มเจ้าบ้านเราเนี่ย
จ้ะต้อนรับ FC แป๊บหนึ่งก่อนเด้อ
อยู่บ้านทางบ้านไร่ชาวเหนือ
เสือ FC ตัวจริง
ครับไม่ใช่
บ้านลูกสาว
บ้านลูกสาว
เออ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคุณวีโวนะคะขอ
บ้านไร่ชาวเหนือนี่เลย
นี่อยู่ราช
อยู่บ้านชาวเหนือครับ
อ๋อ
ไม่ใช่
อยู่ข้างบ้านนั่นแหละ
หืม
บ้านก็อยู่บนถนน
ทุกท่านที่รับชมซื้อพาไปนะเช้านี้ก็มี
มาจากราชบุรีนะจ๊ะ
โอ้ครับผม
FC เดินทางมากราบ
ตั้งใจมา
เอาเขียนดิ
น้องต้นว่าอยู่นั่นแหละอยู่ใกล้ๆวัดนั่นแหละอยู่ใกล้ๆวัดชาวเหนือ
จะเขียนแล้วนะคะใบสีมังทิเกสรนะคะ
เหรอ
ทานข้าวแล้วค่ะ
นะ FC เดินทางมาเขียนรายชื่อลง
เขียนเลยครับผมมาแล้วก็ฝากชื่อฝากเสียงไว้
ใช่เพื่อนเขาคั่วหกก็มีหกก็ตั้งเขา
พระธาตุพนมนะ ค่ะโดยตัวของ
อ๋อเรามาเขียนทั้งที่ครับเขียนทั้งนี้
อุ้ยเสือเสือเสือเก็บกระเป๋าให้เพื่อนเนี่ย
อ๋อเสือสกายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
เสือเสือ
เขียนด้านนี้ครับผมจะได้อยู่ด้านเดียวกัน หรือแบบเราไม่เหมือนชาวบ้านก็ได้ครับ
ไม่ได้ติดตามแต่กกอก
<laughs> เออ
ไม่มีโอกาสได้
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่มาจากไหนคะ
ราชบุรี
ราชบุรีเอ้า
ราชบุรีเมืองโอ่ง
ก็ถึงจะถามว่าแฟนเข้าอยู่ตรงไหน
มากินเขากัน
เออแฟนเข้าอยู่ตรงราชบุรี
เขาอยู่ใกล้ๆบ้านน้อง
อ๋อใกล้ๆบ้านโตโต้อ๋อ
อยู่ไม่ไกลอยู่ไม่ไกล
เออ
เอามากินน้ำเนี้ยป้าป้า
เราก็ เราฟังเป็นโอ่งอุดรตะกี้นะ
โอ้ญาติแอดชิดมาตัวนี่ ญาติแอดชิดมานะเนี่ย
เออ ไปไม่กี่กิโล
เราปิดตัวแล้ว
แม่ยกตระกูลไปเลยนะ
อ๋อ
ราชบุรีนะติดกับบ้านต้นอ้อนะก็
อ่ะ
อ๋
คือบ้านแฟนชิด
เข้าไปข้างในเลยค่ะแม่เออเข้ากระเทิบกระเทิบ
อ
อืม
เข้าไปเลย
เขียนเริ่ม
อ่ะ
ใช่ไหม
ไม่รู้เขียนตรงไหนก็เขียนไว้ให้สิคะ
แม่ราตรีจะเอามาทั้งวงศาคณาญาติเลย แม่ราตรี
<laughs>
แม่ราตรีแบบยกวงศาคณาญาติมาเลยใช่ไหม
อืม
จ้า
เรียกยายก็ได้นี่รุ่นยายแล้ว
อืม
สำหรับไลฟ์นี้แม่ดาก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะแบตจะหมดแล้วนะคะ
ก็ลุงพลอะรุ่นเดียวกับลูก
ลูกเขาคน
อ๋อ
ลูกคนโต
โต
ลูกสาวคนโต
กลับขอบพระคุณ
กิน
ก็รุ่น
นะคะ
กับอะไรวะสั่ง
เดียว
ขอลงไลฟ์ก่อนเด้อ
กินกับแจ่วปลาแดกบองครับ
อยู่บายซันเดอร์
กำลังไปค่ะ
อ้าวเขียนค่ะ
ในลูกแก่จริงตัวจริงไม่แก่
ตัวจริงไม่แก่น่ะเห็นไหมอิ่มแล้วหลักข้าวอ่ะ
อิ่มเลยทีเนี้ย
เอ้านี่พูดเรื่องจริงกับคนไทยด้วยกัน
ตัวจริงไม่แก่แล้วก็หล่อด้วยใช่ไหมครับ
แป๊บหนึ่งนะ
ใช่
FC ที่ส่งรายชื่อมานะแป๊บหนึ่งเด้อ
รู้ เออ อืม
จ้ะแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวว่าจะล่องกลับแล้วมาสองสามคืนแล้ว
ไปเที่ยวไหนมาครับผม
ไปทั่ว
แวะมหาสารคามแวะ
ไปทั่วเลย
ไปทั่ว
ใช่ ไปได้
ก็ตั้งล่องเรื่อย
อ๋อล่องเที่ยวทำบุญไปเรื่อย
ล่องเรือมา หารัก
จ้ะ พอลูกชายไม่สบายก็ล่อง
รับน้ำสักขวดค่ะน้ำเย็นๆชื่นใจค่ะ
ไหว้พระ อุ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
ค่ะไม่ต้องแช่เย็นก็เย็นชื่นใจค่ะเพราะว่าอากาศเย็นน้ำนะคะแม่
โอ้ย ท้องกำลังอิ่ม
แม่คะน้ำนะคะ
เมื่อวานเพชรจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มาแม่ครับติดครับบอลกินข้าวครับ
จ้ะ
เปลี่ยนชื่อลูกก่อน
เมื่อกี้กินอยู่อะไรนะหมู่บ้านอะไรเมื่อกี้เนี่ย
จ้าแม่จุได้นะคะ นะได้เลยค่ะแม่จ้าเดี๋ยวน่าจะไปช่วงบ่าย
งวดหน้ามียังแล้วแม่ โชคลาภอ่ะ
น่าจะไปช่วงบ่ายค่ะแม่นะคะแม่จุไดเนาะ
ๆก็ผัดหมดเลยยัง
เดี๋ยวลูกไปช่วงบ่ายนะคะ
เขาว่างวดหน้ามีดีหรือยังเขาถามเนี่ย
ก็ผัดหมดแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
จ้า
งวดหน้ามีดีหรือยัง
อ่ะหมดแล้วเหรอ
อ๋อ
ก็แสดงว่าอร่อยแล้วเนี่ย
ซื้อเลขที่โฉนดค่ะคุณแม่
ไม่มีข้าวผัดลูกหรือเปล่า
เลขที่โฉนด
จ้าหนูจะซื้อแค่เลขที่โฉนดค่ะจ้า
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
ก็ไม่รู้อ่ะ
เพราะมันออกเลขกลับกัน
เขาก็ยังไม่ได้โอนแน่เลย
มันเป็นเลขที่ออกรางวัลที่หนึ่งค่ะเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อแต่มันกลับกันใช่ไหม
อุตาตุ
กลับตัวเลขหน่อย
กลับ FC ติ๊งตึงติ๊งตึงมาใจเย็นเด้อ FC
ผมไม่ได้กินคนเดียวนะผมกินกับป้าแตนนั่นนะ
เก้าเก้า
ติ๊งตึงติ๊งตึงมาใจเย็นนะคะ
เพื่อนให้กินว่าปากเบาๆผมได้จับสิมาว่าผมผู้เดียวบ่ได้เด้
นี่จะไปเมื่อไหร่เนี่ยคุ้มค่าเนี่ย
วันที่8 ค่ะเขา
วันที่ 8 ครับผม
วันที่8
ปิดวันที่9
ปิดวันที่9เมื่อวานก็ไปมาก็ฝรั่งหวายเยอะคนเยอะ
เมื่อวานดูห้าดูเดินดูมองหาไทยบ้านนอกไม่เจอ
คนเยอะคนเยอะ
มื้อไหนน่าจะเป็นมื้อเช้าไหม
เช้าเลยแหละ
น้ำพริก
เสือ
ลุงพลหน้าเขาเด็
มี FC
กเด็ก
ทำไมเขาไม่ไม้อะตั้งกี่ปีมาแล้วนะ
ที่ให้เขาจะให้เสือน่ะ ติดต้นกัน
คนขาว
เขาโอนมาทางนี้แล้วเด้อเสือ
เสื้อพาไปก็ไม่แก้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออนั่นแหละแกไปบอกแล้วเนาะ
เสื้อพาไปก็ไม่แก้
น่าบอกแล้ว
โอเคเออ
อะไรนะไปเกาหลีเอ้ยไปไหนมาเสื้อพาไปแล้วก็เปิดดู
พอดีเราจดชื่อแกไว้แล้ว
ที่จริงอะไอ้โทรศัพท์ก็ไม่เป็นละเพราะมาเนี้ยโทรศัพท์น้องไป <laughs> ปีแรก ดูตั้งก็มืดยันเช้าเช้าอาบน้ำมาลุกไปกอกต่อ
รัตนาสวัสดีครับ
รถคันเก่าก็ยังอยู่เลย งวดหน้า7นี้7หรือ8
น้ำไม่ได้ไปเรียนเมื่อเช้าได้ยินเสียง
ไม่น้อยบอก
เดี๋ยว
บอเลยไป
เดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะ ไหนทำ
แล้วก็สิไปวัดดีป่าน้ำแน่มาสั่นนะเอานี่วัดดีพันนะแม่
ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย อุ้ย ถึงครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงก็ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะทุกคน ตะกี้ส่งผามให้ก็ได้ใส่
เขา
ไว้ซับผมก็ได้ใส่ปิดไว้
เขาใส่ข้าวหรือใส่ตู้อะ
ปิดหัวไว้
โอ้มีโฆษณาเข้าช่องเรา
อะไรนะครับผม
ทำเป็น
เหน็บต้นเลยครับผม
อ๋อนะ
อ๋อเนี่ยต้นเหรอ
อะไรติดต่ออะไรสติ๊กเกอร์นะลายเซ็นด้วย
คุณแม่จูไดนะคะ
เอาสติ๊กเกอร์อะไร
เดี๋ยวขวดเขียนชื่อให้คุณแม่จูไดก่อน
นะ เอาไป ค่ะ นี่คือนะเราทำอย่างนี้
แม่จูได
บ้านไปบ้านอยู่แถบเชียงใหม่แถบไหนเนี่ยนะเป็นไรอยู่ตรง
IANK X
ไอ้เฮ็ดที่เทียบไปเที่ยงก็ได้
ก็ไหนนี่ขนาดที่มีสติ๊กเกอร์คือติ๊กเกอร์เนี่ย
นะ FC ก็ติดต้นกันด้วยนะคะตอนนี้
ผู้บางคนติดสื่อ
นะคะ
ผู้บางคนน่ะติดสื่อ ป่าเบิดบึกจะว่าจักดัก
ถ้าหากว่า
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ คุณแม่
ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ก็คุณแอนไงเลขไฮโลค่ะมันกลับกันกับเลขงวดที่แล้วใช่ไหมจ๊ะ
สองคนก็แล้ว สองคน
ใช่ค่ะ
คนอ่านมันเขียน
กลับกันกลับตัวท้ายนะจ๊ะ
ก็กลับกันค่ะก็หนูซื้อตัวนั้นแหละตัวเดิม
มีเขาคนหนึ่งนะที่แบบ
ตัวท้ายแต่มันกลับ
ชอบ บอก
มัน
เลข
ลายเซ็นนะฮะไปดู
ทั้ง 6 ตัวเลยค่ะแม่
อุ้ยหกตัว
เหรอ
แต่ว่าป้าพิมพ์
เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อะไรก็
อ๋อดูรางวัลที่หนึ่งไม่ยากใช่ไหม
หลวงพ่อละโพเขาก็จะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวแม่แอนเฮอีก
ออกแบบลายเซ็นให้นะ
คุณแม่จูไดนะคะกำลังเขียนให้คุณแม่จูไดอยู่
โอ้โหลายเซ็นเทพแบบ รัว
USA นะคะตอนนี้
แค่ออกแบบลายเซ็นให้
ขอดูภาพดันหน่อย
เป็นภาษาอังกฤษ พร้อมครอบครัวนะคะ
โอ้ย เบิ่งข่อยสิเป็นหยังก่อน
พร้อมครอบครัวนะคะ
อยู่เบิ่งเมียป้าแตนบ่เบื่อแล้วบ่
<laughs> ไม่เบื่อนะคนสวยใช่ไหม
พร้อมครอบครัวนะคะ
ตลกก็หัว
ไปเดี๋ยวกลับ
แล้วก็วงเล็บ USA
เดี๋ยวต้องล่องทางไกลอีก
เราทำบุญใช่ไหมคะเพราะ
ครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยนะคะ
มากครับที่มา
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เยี่ยมครับขอบคุณครับ
ค่ะ
จ้ะ
เราทำบุญต่อป่ะคะแม่ไปเรื่อยๆ
ทำเรื่อยไปแหละ
ก็ทำ
มานะคะรายชื่อ
ทำเรื่อยไป
เรื่อยๆมา 2-3 ปีแล้วตะเวน
ที่ร่วมบุญก็เก็บไว้ก่อน
ไหว้ปู่เสร็จแต่ว่าอย่าลืมคำชะโนดด้วยนะครับผม
พี่วีโวนะ
แวะมา
ใกล้ๆกัน
คะเขียน
แล้ว
มา
ให้ด้วยเด้
เอาไปมาแล้ว
จากคำชะโนด
อ
แล้ว
แล้ว
คุณสาคร
แล้ว
ก็เขาว่าไม่ไกลที่นี่
สุรฤทธิ์
เออดู
ไม่ไกลจากคำ
สาครสุร
ในคลิปว่าไม่
ชะโนด
ฤทธิ์
ไกลก็เลยอยากมาไง
อยู่เลยก็เลยจาก
อืม
อื
GPS มา
ม
อ๋อ
ไหว้โน่นก็เลยมานี่
ครับผม
เมื่อกี้ก็ไปไหว้ปู่แล้วไหว้สี่ถวายแล้ว
สุร ฤทธิ์ยงยุทธ นะ
ครับผมครับผม
ไม่
จ้ะ
ไม่มีใจเลย
เออทำไมเขาไม่ทำ
ที่ว่าบ้านไม่จ่ายไม่สวย
ข้าวก็ที่หกกล่อง
อะไรนะ
ไปสิ
อีกมั้ง
เออสีเนียน
ที่เชื้อไปเอา
เอาจริงอ่ะ
ไปจ่ายให้ยัง
อืมก็แม่บางบอกให้จ่ายให้ป้าจ่ายโดยตรง
เอ๊ะชิดก็มองว่าแก่ตัวจริง
ใช่ครับผมหล่อผมหล่อด้วย
ไม่แพงไม่จ่าย
ใช่
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่เขารู้เขาปะ
ยงยุทธค่ะเรียบร้อยนะคะ
น้อยกว่า
น้อย
เอสซิเพิ่ง
บอกว่า
กว่าลุง
แม่
สาม
ประมาณ
สว่างสิง
ไม่มีเงินจะจ่ายจะถือเล่ม
หนสาย
40 42ครับผม
แม่สว่างนะ
อ๋อรู้เก้า
จริงเหรอ
ภูมิใจกับลุงมากเลยแล้วไม่ส่งให้
โตเลย
แม่
เรานะวันนี้น่ะ
สี่สองก็
สว่าง
เออ
รุ่นลูกชายคนที่สองที่สามเลย
เออ
น่ะ
สิง หน
ถ้าลุงพลอะลูก
ลาย
รุ่นเดียวกับลูกสาวคนโต ไป เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะได้ผ่านมาใหม่
ค่ะ
ครับผม
น่าปลอดภัยนะคะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยค่ะ
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีค่ะและครอบครัว
มีโอกาสได้ผ่านมาใหม่
เดือน 16ก็เฮเยอะๆนะจ๊ะแม่แอนน่ะ
นะคะ จ้า
เดี๋ยวเขาถูกเป็นแสนเดี๋ยวเขาจะได้มาไหว้ปู่อีก
เออ
จ้า คุณมะลิวันทองประเสริฐ
เขาไม่ บ้านเดี๋ยวไปทำที่ กกอกก็ต้องการไปกัน เนี่ยรถคันเก่าที่มันอยู่เยอะ
มะลิวัน
ถ้าเพิ่นไหวไรหมองกัน ถ้าเพิ่นถูกเลขอยู่ห้าเนี่ยเพิ่นสิมาล่ำมากลับมาไหวทุกหมองอยู่วะ
ทอง ประเสริฐ
เขาบอกว่าเป็นทุเรียนที่เขาใส่ช่วยใส่
เรียบร้อยนะคะ
ว่าไปแบบความหนักบริวาร
คุณคิม เจ๊ก คุณคิมเจ๊ก อิ และเพน
บัดใช่กินข้าวกับแจ่ว
เรียบร้อยนะคะ
กับอัน
คุณกรกมลขันคำ
ต้มผัก
คุณกรกมลนะคะ
บัดสิแซ่บ
อะไรอย่างเงี้ย
คุณ
ปลาหวานกับ
กร
คือปลาหวานนั่นแหละ
เอาสอบดีว่าเราบอกสอบมันมากว่ะ
กมล
ก็เห็น
มันจะลุ่ม
ขันคำ และครอบครัวนะคะเขียนให้แล้วเนอะพี่กันนะคะ คุณรัชนีและครอบครัว
เจ้าพ่อเราติเขาจะก็ไปจะจบ
คุณรัชนี
ของมันห่องกรอกกรอก
และ
มันนั่งกินสมพักเล่นอยู่นี้
ครอบครัวค่ะ
มันก็กินหลายมันก็อิ่ม
เริ่มไปแล้วเปลี่ยนหมึกก่อนนะพี่น้อง
กันเป็นวันนั้นฉันก็เลยจะมาแปะ
น้องแอนฝากด้วยเด้อวิไลพรเทพสุระเขียนแล้วค่ะเรียบร้อยเลยเขียนแล้วเขียนแล้ว
เดี๋ยวไปกวนแล้วเนาะ
เขียนแล้วค่ะ
โมโหง่ายนะ
เขียนแล้วนะคะ
กวาด
ก็มีอยู่คนเดียว
แม่ลูกลูกแม่
กวาดอย่างเดียว
มีแต่พญพ่นหลักกวนเรา
ด้วยพานุพงศ์ อ้าวคุณพานุพงศ์
ก็แบบกวนน้องไม่แต่ผัวเจ้าหลักกวนเจ้า
จ้าแม่ จ้า
กวาดอย่างเดียวกัน
เอ้ามันก็เขียนลงสิล่ะ
คุณพานุพงศ์
เขาจะบลามยาวมันก็เลยสืบมึกซึมใส่กัน
มันถ้าเขียนไก่มันติซึมใส่กัน
อืม
อัด ชัน
ครับ FC มันก็มาเขียนเองแต่บ่ยอมกินน้ำแดงมาสั่นบ่ไปกินน้ำหรอก
ทัน สี เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวข่อยสิบ่อิ่ม
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอกไว้หลายๆ
มนศินีเสียงเย็นและครอบครัวค่ะได้เลยค่ะ
เออ
เห็นไหมใครเขียนใหญ่มากเลยมันลุงเขียนดูลายมือ
ลายมือใหญ่ๆอ่ะ
ไหน แอน
ของพ่อใหญ่พ่น
อ๋อ
จ้าของลุงเขียนทางนี้ม้วนแล้ว
ไกลเกิน
อ๋อของลุงม้วนแล้ว
แต่ลุงตัวหนังสือสวยมากตัวใหญ่เหมือนกันแต่สวย
ของลุงม้วนแล้ว
แต่ของคอยน่ะ แบบเอาแบบเต็ม
โอ้ยก็มันก็สิขึ้นอยู่กับหน้าตาหั่นละ
แต่ว่าจะตายกันงามตัวเสืองามอยู่
ดี
ไม่รู้ทำไมเขียนชื่อใส่ผ้าที่เลยงามทุกทีเลยแต่เขียนใส่กระดาษเหมือนไก่เขี่ย
มันบ่แม่นดิ มันบ่แม่นเด้ป่ะไอ้
เสียงเย็น
ผู้อันหน้าตาขี้ไล่ดิเขียนงาม
มันก็บอกคิดคอนเทนต์มากเลยมันต้องสาวไม่คิดเลย
โอ้ยสิไม่คลิปยังไงข่อยก็บ่กล้าถ่ายคลิปมันเพราะเนี่ยอันนี้ไล่ตึมๆอยู่
ครอบครัวค่ะเสียงอ้วนเสียงอ้วนใช่ค่ะเสียงอ้วน
แล้วข่อย สิไปอัน นั่นอยู่ไส
เสือเสือพาไปอันนั้นหน่อยเด้อพาไปไปรษณีย์หน่อย เพิ่นเอามาจากมิแกม เพราะว่าเพิ่นจะร่วมบุญ
คำกับอ้วนสองคำกับอ้วน
ฮักเธอฮักเธอฮักเธอตาลินา
ไปเบิ่งใน TikTok เด้อ
ฮักเธอตาลินานะเซล
เอียก่อนใน TikTok
เซลเซลเอสชิด
คำกับอ้วนสองคำกับอ้วนอ้วนพองบอกกูสิลดอยู่แต่กูกินก่อน
เดี๋ยวค่อยลดไม้บอก
เออ
เออเออ
ใน TikTok ไปเบิ่งเด้อ
เออเออ
ใน TikTok อ่ะ
ยืมคำไม่ใช้ก่อนใช่ไหม
ว่าผมลง TikTok ไว้ไง
อ๋ออ๋อ น้องแอนขอต่อรายชื่อหน่อยค่ะอ๋อได้เลยค่ะ
ไม่ อาชีพช่วยเขียนชื่อให้ด้วย ตอนนี้ผม เขียนในไลฟ์สดเอ้ยเขียนในไลน์อยู่นะครับเพราะว่า
อืม
คนที่เขาทักมาในไลน์เขาทักมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับนะ
เดี๋ยวเขาจะงอน
ขอโทษขออภัยนะครับเดี๋ยวเขาจะงอนนะครับผมเพราะว่ามีคนที่ร่วมทำบุญด้วยนะครับผมเนาะ
อืม
นะครับ
เอาไปกดอะไรนี่
ก็เดี๋ยวขอตอบในไลน์ก่อนนะครับผม
โอ้ย แอนแอนมาที่ไลน์ก่อนนะคะแป๊บหนึ่งเด้อ
ขอตอบในไลน์ก่อน
คุณวันธนายาทองชัยนะคะอ้าว
นะครับผม
นะโอเคค่ะถ้าเขียนให้แล้วก็จะส่งสติกเกอร์ว่าโอเค
กินข้าวเสร็จกินเกลือแล้วมีแฮง
นะ ยา ทอง
มัน
ชัยนะคะ นะ ยาทองชัยเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยแล้ว ไกรสิทธิ์ยาทองชัยมา
ต้นผักก็อร่อย กินได้ไม่เยอะ
ไกรสิทธิ์ ยา ทอง ชัย
อ่า
เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยแล้ว ต่อไปไปที่ไลฟ์สดนะคะกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย น้องเอ้ย อ้วนไร้รักนั่น เจ้ารู้นะว่าใครแซวเจ้านะ <laughs> มีคนเดียวหรอวะ
ไอ้ตอม
สินธนายาทองชัย
ขอตอบไลน์ก่อนนะครับขอตอบไลน์ก่อนนะครับผม
สินทยา สินทยา ยาทองชัย เรียบร้อยค่ะ
เมยูรี่เจ้านามสกุลอีหยังวะ
นะ ส่วนเรื่องของการติดต้นการขอเป็นช่วงค่ำเนาะ นะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไป นะเอาไปเบิกเงินก่อนเด้อ นะตอนนี้ FC นะ แต่ว่าเอเดนก็จะจดรายชื่อไว้ให้อยู่ค่ะ
ฮะ เมยูรี่อยู่นี่ปะเจ้านามสกุลอีหยัง
อีดักอ่ะ
ผู้ใดจำนามสกุลเมยูรี่ได้ บอกคอยแน่
มายุรีมายุรา
เมยูรี่ไหม ว่านเขียนให้เราอยู่แต่จำบ่ได้
เดี๋ยวเครื่องน้อยขอไปชาร์จก่อนเด้อเครื่องน้อยเพราะว่าแบตจะหมดแล้วนะ
ที่อยู่ดีร่วมทำร่วมติดต้นกันนะครับผม
จ้ะ ขอชาร์จแบตเครื่องน้อยก่อนนะ
ยาเราอยู่ไหนเนี่ย
ขออนุญาตทุกท่าน
มันจะขึ้นรุนแรง
ชาร์จแบตเครื่องน้อยก่อนเพราะเครื่องน้อยเป็นลายนะฮะ เป็นลายของ FC นะ
นามสกุลเราเอียงวะ
ไม่อย่างเชื่อตัวเดียวเบาหวาน
นี่ยังน่ะสองคนน่ะ งงแงงงแงงอะไรทางนู้นน่ะ
คนอยู่ตรงไหน ไม่อยู่
ดังมาถึงพี่เลย
คุณมา
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ